นี่นะครับ คือ ฟุตบาทของคนกทม ฟุตบาทใครว่าเป็นทางเดิน ฟุตบาทนั้น มีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อติดป้ายโฆษณาครับ นี่แหละฮะคือผมเดินมา เห็นไหมครับ จะเห็นเลยว่า มีเพื่ออะไรกันเนี่ย อย่างเงี้ย แล้วคนจะไปได้ไง ผมอะตอนนี้ไม่ใช่หน้าที่ที่ผมจะต้องมาขนพวกนี้เลยแต่เห็นแล้วมันเกะกะลูกตา เนี่ยฮะ มันจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของใคร ใครจะเป็นคนรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนเดินเท้า ไม่ว่าจะอุบัติเหตุหรืออะไรก็ตาม ลองดูสิครับ บริษัทโฆษณาที่รับทำป้าย หรือว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าชดใช้เวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาครับ